สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาวิจัย <laughs> เรื่องผักเนาะปลูกยากยากพี่น้องหน้าหน้าฮ้อนฮอดจังไดก็แห้งอยู่คือเก่าเบิ่งแหน่
ว่าปุ๋ยคักใส่เข้าไปแล้วก็ยังคือเก่า <laughs> อืม
อ่า แห้งคอเลาะเบิ่งแหน่ดินพัดดินบ่อมน้ำบัดนี้ เป็นดินแข็งๆเบิ่งแหน่
ดินขี้ม่อน ดินจะได้ละ
ดินขี้ม่อนดินบ่อมน้ำ
ดินเปลืองปุ๋ยขนาด
บ่อันนั้นลองเบิ่งแหน่สิได้กินบ่พี่น้อง
ปลูกยากแล้วก็เลยเศร้าอยากซะแล้วติ
บ่ล่ะก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะไปตาม
แต่ว่าถามหลายคนแล้วกวางตุ้งบ่ขึ้นเลย
ตามมันยาก แต่ว่ากวางตุ้งหั่นแม่งกิน มันเฮ็ดยากมันบ่ใหญ่
อันเขียวๆหันขึ้นทรายได้หันขึ้นทรายมันมักฮ้อนไหม
เป็นทรายแน่กวางตุ้งแน่ปนกันเนาะ
ขึ้นทรายมันบ่ย่านอากาศฮ้อน
แม่น
แต่ว่าคะน้านี่ก็พอได้อยู่คะน้าแต่ว่ากวางตุ้งนี่แล้วเลย
ข้างหน้าครับ กวางตุ้งนี่โอ้ยบ่ไหว
บ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นแม่มันบ่มักอากาศร้อนเนาะ
ไม่แก้วเมื่อยแล้วท่านปุ๋ยมีเท่าใดก็ขนมาใส่จุ่มเบิด <laughs> เทิงปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์สารพัดปุ๋ยทื่นใส่ขึ้นยากขนาดอากาศร้อนไปได้มุ่งแดดให้ไปปุ่นเบิ่งแดดด้วยปุ่นเบิ่งตะเว้นด้วยปุ่น
ตายหย่อลงก็มีมันแห้งหลายแก้วแก้วก็หดทั้งเช้าทั้งแลงนั่นแหละแต่ว่ามันก็ตายเห็นบ่
ปลูกอย่างมันจังสิทนร้อนเสียบ้านผักอีหยังมันจังสิบ่ย่านแดดเสียได้บ้าน
จักบ่รู้แต่
มีอยู่บ่ผักบ่ย่านแดดนี่ข่าบ่
นี่เด้ แม่นผักบ่ย่านแดดก็มีแต่คา
ข่าหยัง ข่าป่าบ่นี่น้อยๆสั้นๆข่าเหือ
คาเฮือด คาโคกคาน้ำโคก
อันเผ็ดๆน่ะ
แม่น
โอ้ย
เผ็ดๆหอมๆ
เมื่อคืนเอาไปนึ่งใส่ปลาแต่ว่าออกฮ้อนตั้งแต่ท้องไปขึ้นมาหาคอ
ก็เลยไปลกมากำหนึ่งมาปอกก็ได้กำหนึ่งคือเก่า
จะไปเฮ็ดหยังนี่
ก็เสียไปลวกจ้ำน้ำพริกเนาะ
ลวกจ้ำแก้วอากาศร้อนๆเนี่ยนะลวกข่าจ้ำแก้วมันสิบ่ฮ้อนไฟลามโกนบ่ฮ้อน เขาก็กินได้เย็นๆซะแต่อากาศร้อนๆไปลวกข่าจ้ำแก้วโอ้ยแห้งหนักแล้ว
เออไม่
เกิดไฟทนแล้ว
ให้กินผักเนาะผัดอันซุ้มเก่าซุ้มเก่าๆน่ะคะน้าเก่าๆตัดกินจนข้านตัดผัดงามพี่น้องเนี่ย
อืม พอขึ้นเยอะตั้งแต่ตั้งแต่ยามหนาวบ่ตัวหั่น
อ่าผัดยังงามอยู่แตกแดงขึ้นเต็กนั่นน่ะ
อืม สมัยนี่ก็นี่ต้องมันยังปีนเบี้ยให้เห็นได้จักหน่อยนี่
ซุ้มไม้นี่เพิ่น ซุ้มไม้นี่เพิ่นยากบัด
ไอ้แก้วว่าจะพายางเลาะสันจันเป็นลมตายสันแดดข้าวโพด
มันแดดคักเนาะบ่เลาะดอก
แดดบ่ายสามโมงกว่าแดดบ่ายสามโมงแรงฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยไอ้นี่ต่อขึ้นทรายนี่ไข่เนี่ยขึ้นทรายเริ่มตั้งตัวแล้วขึ้นทรายไปย่างไปเบิ่งเนาะย่างไปรีไปน้ำหมเนี่ยแล้วจะไปออกแดดเด้
ฮ้อน ไปใส่บ่ได้ มัน มัน อืม
ฮีทสโตรกขึ้นนี่บ่สิ
<laughs>
บ่ได้ว่าหาพี่หาน้องอีกเด้ฮ้อน
ฮ้อนคักเบิ่งโลดสิได้กินบ่พี่น้องเอ้ย
อืมอ่ะขึ้นทรายนี่ของยายแก้วขึ้นเลยขึ้นทรายนี่เพราะเขาว่าผู้เรียนเซียนผักว่าขึ้นทรายมันบ่ย่านฮ้อนว่าซั่นแม่นอีหลีเพิ่นกำลังติดผักขึ้นช่ายขึ้นช่ายก็เอิ้นเนาะ
อันนี้กวางตุ้ง
แล้วกวางตุ้งนี่ว้าย
มาน้องมาแหนง
มันยังมันยังแต่ขึ้นทรายนี่ขึ้นเบี้ยน้อยๆมาแปะตะกี้ เพื่อสิได้กินพุ่นอันอัน ขนาดตัวเก่าตั้งแต่ปลูกตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะตั้งแต่
อืมพอพอได้กินอยู่อ่ะ
ก่อนตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นขนาด
แต่ก่อนปีใหม่
กระป๋องน่ะอันขนาดใส่กล่องโฟม
แต่เดือนเดี๋ยววะ
เดือนธันวา
อืม
มันยังพอได้กินเนี่ย
พอยังได้กินอยู่แหนงมันน่ะพี่น้องพอ
อ่ะขึ้นทรายกำลังงามพี่น้องขึ้นทรายกำลังงามขึ้นทราย
พอบ่มีปัญหาเด้ แต่ซุ่มเบี้ยน้อยๆนี่อยากมีปัญหา
อืมมันอยากมีปัญหาจ้ะ
อืมก็เลยว่าอืม
อืม
มันร้อนหลายมันสิบ่มักร้อนมันมักอากาศเย็นเนาะผัก แต่เฮามาปลูกอากาศร้อนมันก็เลย
นี่ยายแก้ว คันปลูกมาก่อนแล้วบ่เป็นหยังนี่
มันเลยยาก
เป็นหยังขี้กระป๋อม นี่ขึ้นแหนงพอได้กินนี่อ่อนๆนี่
ตัดกินตลอดนี่เห็นบ่นี่ ก็ได้กินอยู่
พอได้กิน
อืม
จังสิ
เห็นบ่ตัดไปกินเทือน
แต่ว่าปลูกใหม่บ่ขึ้นยากแท้ๆบัดนี้
หกเจ็ดเทื่อเลย เปิดปลูกไม้เพิ่นบ่อยากขึ้นน่ะเห็นบ่นี่
นี่จังสิ น้องน้องไม่ยัง
แห้ง
ฮะ
อืมว่าสิบงซุมนั่นล่ะบงแต่
อันนั้นกระกระถาง
กวงตุ้งวางผักหอมกำลังสิขึ้นเห็นบ่มุงแสลมให้ล่ะกำลังยืด
ต้นกล้ามัน อืม อ่าผักหอมพรวนดินแล้วก็กำลังขึ้นเนาะ
หอมแบง
กำลังขึ้นหอมแบง
ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งแน่เลย
กำลังขึ้นพรวนดินมื้อนั่นแหละมือยายแก้วพรวนดินวางมือสองมือ
กำลังยืด กำลังยืดขึ้นเนาะ
อืม
แต่ก่อนมันเพิ่นสิ
ใช่ล่ะ
บ่ทันได้ยืด
มานี่ดิพรวนดินแล้วกำลังกำลังขึ้น
กำลังยืดนี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่นี่พี่น้องเอาลงต่ำๆมันกำลังยืดขึ้นเนาะ
นี่ยืดละยืดละ
ตอนนั้นยังน้อยๆอยู่นี่
แต่ว่าคือเส้นหน่อยใช่พูดล่ะ
เอา พักอันหน้าแรงเนาะ
เลี้ยงบ่ขาดน้ำเนาะ
มาแรงมันแห้ง นี่เขาเอิ้นหอมหอมแบง
หอมแบงแบงแท้แล้วนี่
แบงมาปลูก
อืมแบงมาปลูก <laughs> กำลังขึ้นพี่น้อง
นี่หอมอันนี้หอมเลย
โอ้ย หอมเลยหอมดอก
หอมเลยหอมดอก
อืมอืมได้เอาดอกไป พัดนี่ดอกอ่อนๆนี่ ฮะสู้ไปซ้ามันวิดแรงเนาะอ่านว่าฝนสิมานี่ละ
ค่ะ ทาฝนละปลูกไว้ทาฝน
คือต่อฝนนี่ละปลูกทาฝนว่าซั่น
แห้ง
ยายแก้วว่า บ่มีหมองผ้าเบิ่งอะไรแห้งโพด
มันแห้งมันแรง
อืม สีดาก็ออกใส่แดดออกใส่แรงมักสีดาก็ได้
ชั่วโมงมันตากแดดเลยว่าพี่น้อง
อืม งู
หอมแบง
ของงองแข็งยังตัดไปกินได้แล้วก็มี
ก็มาหอมแบงคือกัน
งู ดอกหอมดอก
หอมดอกหอมแบงนี่
อืมก็หอมแบงพี่น้องพรวนดินให้มันนั่นล่ะ
ปลูก
เบิ่งผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งแก่แก้ว
ไล่ๆกัน จะได้กินบ่พี่น้องตายลงตายลงมันร้อนหลาย
มายองมายอง อืมเฮ็ดยากอีหลีผักกวางตุ้งไผก็ยอมว่าผักกวางตุ้งปลูกใส่แดดนี่
อืม
ปลูกผักเดือนห้านี่
ก็เลย
อันนี้อีกบ่นี่ อ่ะอันนี้เตรียมสิว่านยังกว่านี่ตีแปลงไว้นี่
เตรียม ไว้ถ้าปลูกยามฝนล่ะพี่น้องตอนนี้บ่ทันปลูกดอกเมื่อย
อืมฝน ฝนมาจังสิปลูกเนาะช่วงนี้หูจักแล้วว่าปลูกแล้วมันบ่ขึ้น
บ่ไหว
เปลือง ฝุ่นเปลืองปุ๋ยซื่อๆ
ตอนนี้ก็ยังบ่จะขึ้นมัน
อืมเอา
ของม่วงย่างพอได้กินนี่ต้น
ม่วงลูกไผ่หลามาเก็บไปว่าหัน
อืม
อยากสมว่าท่าน
เออปลูกไว้ให้ลูกคนละกิน
โอเคสองหน่วย
ลูกกินแน่พ่อกินแน่แม่กินแน่เรากินน้ำกันล่ะ
ห่อนแห้งพี่น้องเอ้ยบางเว้นนี่อดบ่ได้ก็ลงร้อยนี่แหละนี่
มองมะเขือเทศโลดเนี่ย
ขนาดฮดเปียกๆเมื่อเช้าเด้
อืมเหี่ยวตูบตูบื
อ มเป็นหมากดีอยู่นี่ อืมเหี่ยวแดดเนาะจะได้แดดแห้งสี่สิบสององศาพี่น้องมื้อนี้ เกือบบ่รอด เฮ้ยพี่แห้งคอรอเลย นะประคับประคองจะได้มันจังสิม่มแรง แรงนี่ ระวังผักกับคนไผสิม่ม <laughs> ไผสิไปไผสิอยู่วะเถอะ เอามันสุกแล้วบ่คือตั้งขี้ดินอยู่ซั่น
บ่มันบ่สุก
เก็บให้ลูกไผ่หาของน้อยให้ไปบ่มเอาคืนบ่มอยู่นี่บ่สิลืมอันนี้เด้สุกแล้วน้อย
ไป
นี่
โอ้พี่น้องสุกแล้วบาดนี่ ไปให้ลิ้นก่อน
หาบีบเอา
โอ้ยยังแข็งอยู่
นวลน่ะเดี๋ยวบ่รู้
อืมแข็งไปดี
นี่หาบีบกินเอาดิตรงนี้
แข็งไปดีเอาไปให้ลิ้น โอ้มันไข่ได้หน่อย
อืมให้ร้านกินนี่หวานไปให้ไข่
อืมลืมข้าว
ไอ้ไล่นี่แหละกินไอ้ลิ้นไอ้เรื่องเนาะ อ๋อยายแก้วพาเลาะฮะ เบิ่งสวนย่ำแรงพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าอันบ่ย่านแรงย่านแดดแบบแม่นเพิ่นนี่ป่ะนี่อุ้ยยังไม่ขึ้นได้ขึ้นดี
บ่ท่านเอาไปให้ป่าอยู่
อืมนั่นนี่ตักเฮ็ดปุ๋ยพุ่น
เดี๋ยวสิตัก
โอ้แน่นอึดเลยพี่น้อง
ตักให้ป่าเนาะ
อืมเพิ่นแน่นอึดเลย
เอาไปให้ป่า
ไมโครฟิลล่าอะซอนล่าไมโครฟิลล่าเนี่ยพุ่น แหนแดงเฮ็ดปุ๋ยก็คัก
ไปให้ป่า
อ๋อข้าก็กำลังขึ้น บดเจ็บตึงกันโบ้บักพี่แก้วพี่น้อง กินบ่นี่
มันอยากเป็นอันนี่นะเป็นโรคอัน
สูบลูกอยู่ กุ้งแห้ง
บ่นี่หมากเน่า
มึง
บ่มันกุ้ง
กำลังถอดยอดพะวอแพะแวะ
เจ็บเท่าใดแห่งแตกพักคานเห็นบ่ เจ็บเท่าใดแห่งแตกกินน้ำบ่ทันพี่น้อง เบิ่ง
โอ้ฮอด
หมดเป็นอันที่บ่
มึงดู บักละมุดแซงนั่นดูเป็นยังไง
โอ้ยแข็งเกเร
สุกยากสุกซ่าแท้เด้อ นี่
แข็งเกเร
แม่มัน ท่านสุกโอ้หน่วยใหญ่บ่ท่านสุกมา
บ่ มันบ่แก่ หน่วยใหญ่สิบ่ทันได้แก่
ใหญ่ซื้อใหญ่บ่ถือทหาร
พูดน่ะ
โอ้ฮอดอ่ะปิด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 
ฮะ
แดดแห้งแดดแห้งปิดใส่
ปิดปิดปิด ปิดอยู่ปากกาน่ะก็ได้
นี่
อ่ะ
อ่ะ
มาปิดอยู่ปากกาเนาะพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family ในเด้อค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามเนาะยายแก้วก็บ่มีหยังให้เบิ่งก็เบิ่งสวนไปเรื่อยๆนี่แหละปลูกหยังก็
เก่าแล้วกลับไปกลับมาอยู่นี่นะ
<laughs>
ผู้บางคนก็จนจำได้ว่าได้อยู่ใส่ ถ่ายแต่อันเก่าอะไรก็ได้ เอามันฮ้อนเนาะมันแดดเนาะมันไปใช้บ่ได้อิหยังก็เฮ็ดหยังบ่ทันได้ช่วงนี้
อ่าอ่า จ้ะ
อ่ะขอบคุณที่ติดตามช่องยายแก้ว
อ่า
Family
จ้ะ ขอบคุณค่ะ